แล้วถ้าเป็นการรับมือกับความรู้สึกไม่มั่นคงที่มันอยู่กับเรานานๆล่ะคะ ควรเริ่มยังไงดี
การฝึกตระหนักรู้ในตัวเอง self awareness เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยครับ ลองสังเกตความคิดความรู้สึกตัวเอง โดยที่ไม่ต้องรีบตัดสินว่ามันถูกหรือผิด ดีหรือไม่ดี
แค่รับรู้มันเฉย
ใช่ครับ แล้วก็ลองฝึกขอบคุณสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันดู มันช่วยเปลี่ยนจุดโฟกัสจากสิ่งที่เราไม่มี หรือสิ่งที่เราขาดไปสู่สิ่งที่เรามีอยู่แล้ว
ๆ น่าสนใจค่ะ แล้วก็พยายามหยุดเสียงตำหนิตัวเองในหัวด้วยใช่ไหมคะ
สำคัญมากครับ พยายามแทนที่ด้วยคำพูดที่ใจดีกับตัวเองมากขึ้น ลดการเปรียบเทียบโดยเฉพาะบนโลกออนไลน์เนี่ยตัวดีเลย
จริงค่ะ เห็นด้วยเลย แล้วก็ฝึกกำหนดขอบเขตของตัวเอง ไม่ต้องพยายามตามใจทุกคนตลอดเวลา
ครับ แล้วก็อย่าลืมว่าถ้ามันรู้สึกหนักหนาจริง ๆ จัดการเองไม่ไหว การขอความช่วยเหลือไม่ว่าจากเพื่อน